ไอเดีย เกษตร
สุโขทัยเป็นแหล่งปลูกมะม่วงโชคอนันต์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยที่ผ่านมาโควิดอะค่ะเกษตรกรไม่มีที่ขายเพราะนั้นชีวิตเกษตรกรขึ้นอยู่กับล้งวันหนึ่งที่ล้งไม่มาก็ไม่มีคนแปรรูปเราก็เลยเกิดไอเดียตรงนี้เราเราเอามะม่วงมาแปรรูปแล้วแบรนด์ของเราจะเป็นแบรนด์ที่สื่อถึงผลวัตถุดิบของสุโขทัยสื่อถึงถึงอัตลักษณ์สื่อถึงความเป็นมาของความยากลำบากของเกษตรกรที่จะลิงก์ตรงนี้กับแบรนด์เราให้ได้นั่นคือโจทย์ของเราเกษตรกรคนชุมชนที่สุโขทัยต้องได้ประโยชน์จากการมี Father Man อยู่ที่นี่ค่ะนั่นคือ goal ของเรา พี่เป็นคนสุโขทัยนะคะแล้วพี่ก็เป็นลูกเกษตรกรด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อวันที่เรารู้ว่าสุโขทัยเนี่ยเกษตรกรบางทีปลูกโดยไม่รู้จุดหมายเราเริ่มโดยการที่ไปส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเราคิดว่าเราทำการันตีราคารับซื้อนะมีคนซื้อจริงอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเกษตรกรไม่มีคนมาช่วยเราปลูกเลยค่ะจนตอนหลังธกสแนะนำแล้วเป็น backup ให้เราค่ะเกษตรกรเริ่มมาปลูกเราชักชวนเข้ามามาสอนแล้วในเมื่อเราใจเราตั้งมั่นว่าจะช่วยเขาเราก็รับซื้อในราคาที่เป็นธรรมเพราะนั้นเขาก็จะได้ราคาที่เขาอยู่ได้แล้วก็สามารถตั้งใจปลูกแล้วเก็บเกี่ยวได้ปริมาณที่ดีที่สุดเพราะนั้นคือเราช่วยเขาได้ในแง่ของความยั่งยืนให้เขามีรายได้ตลอดปี เราอยู่ในตลาดตรงนั้นเราเห็นอยู่แล้วว่าในตลาดมีผลไม้แปรรูปจากมะม่วงมีอะไรบ้างทำเป็นอบแห้งทำเป็นกวนทำเป็น freeze dry เยอะแยะมากมายแต่เราเลือกที่จะทำอบแห้งคือหนึ่งด้วยที่ว่า process ไม่ซับซ้อนสองเราอยู่ในจุดที่ว่าวัตถุดิบดีถ้าวัตถุดิบดี process ไม่ซับซ้อนแต่ว่า outcome อะค่ะมันจะออกมาอร่อยซึ่งมันจะสามารถเก็บรักษาผลผลิตได้หนึ่งปีซึ่งมันพอเพียงกับการที่เราจะส่งออกเราก็เลยต้องทำ จี เอ็ม พี Codex ให้ได้ทำ ฮาซับให้ได้ทำมาตรฐานทุกอย่างที่ต่างชาติให้ความยอมรับให้ได้แค่ว่าเราโฟกัส natural เราเป็นธรรมชาติแบบไม่ใส่สารเคมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราซื้อมะม่วงสดที่เราซื้อมาเนี่ยเรากินมะม่วงสดอาจจะกิโลละสิบกว่าบาทแต่พออบแห้งปุ๊บอะถ้าคุณเป็นแบบแพ็กเกจหรูๆก็อาจจะกิโลละสี่ร้อย ห้าร้อยหรือว่ากล้วยค่ะหวีหนึ่งเราซื้อกล้วยห้าบาทสิบบาทแต่กล้วยที่เป็นเนี่ยค่ะก็กิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบปัจจุบันช่องทางจำหน่ายของเราค่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการส่งออกปัจจุบันเนี่ยโรงงานเราส่งออกไปอเมริกาไปญี่ปุ่นไปไต้หวันแล้วก็มีทางยุโรปบ้างนะคะส่วนในประเทศนะคะเราขายหลักๆคือร้านค้ากลุ่ม Natural หรือกลุ่ม Specialty ก็คือ Lemon Farm Golden Page ลิมปิง Supermarket แล้วก็มูจิประเทศไทยค่ะ
ในส่วนของบริษัท Father Man Farm ตอนนี้ สิ่งที่ธกสสนับสนุนเมื่อ Father Man Farm ก้าวเข้าไปสู่ ขอสินเชื่อกับทางธนาคาร ทางธนาคารได้เล็งเห็นว่าเป็น เอส เอ็ม อี ปลายน้ำของ ลูกค้านะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับเกษตรกรเราได้ ก็มองในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เหมาะสมกับบริษัท ก็ได้แก่สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นสินเชื่อที่อัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เพื่อให้บริษัทอยู่ได้ แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรด้วย การที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าธกสได้เนี่ยครับธกสจะต้องมีการจัดอบรม การให้ความรู้ตลอดจนถ้าเกษตรกรสนใจในเรื่ององค์ความรู้ใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเกษตร หรือการที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ทางธกสมีศูนย์การเรียนรู้ มีการจัดอบรมให้ความรู้ มีศูนย์เรียนรู้ที่จะถ่ายทอดให้สำหรับเกษตรกรที่สนใจนะครับ
กดไลค์ไอเดียเกษตรค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร